สวัสดีค่ะสาวก FUJOSHIZ ทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะขอแวะมาบอกข่าวที่เรารู้ว่าทุกคนต่างกำลังรอกันอยู่ นั่นก็คืออนิเมะวายที่กำลังจะคลอดออกมาใหม่อีกเรื่อง ซึ่งก็คือเรื่อง Yes ka No ka Hanbun Ka โดยเรื่องนี้จะทำออกมาเป็นรูปแบบ movie นะคะ เราต้องบอกก่อนว่ากำหนดการฉายนั้นทางญี่ปุ่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเลื่อนได้ตลอดนะคะ แต่ถ้ากำหนดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอนิเมะเรื่องนี้ก็จะมีกำหนดฉายภายในปี สองพันยี่สิบ เดือนธันวาคมปีนี้จ้าสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะที่สร้างมาจาก light novel หรือนิยายวายนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องย่อคร่าวๆก็จะเป็นเรื่องราวของคู่ซูซูกิอุชิโอะกับคุนิเอดะเค ซึ่งตัวคุนิเอดะเคเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวหนุ่มสุดฮอตที่เป็นที่นิยมสุดๆเรียกได้ว่าเป็นเจ้าชายที่สาวๆกรี๊ดกันทั้งประเทศเลย แต่ความจริงแล้วข้างในนั้นกลับเป็นคนที่ชอบด่าชอบแช่งทุกคนในใจตลอดเวลา ภาพลักษณ์ฉายาเจ้าชายมันก็คือเปลือกนอกดีๆนั่นเองค่ะ
ร้ายกาจ
จนกระทั่งวันหนึ่งเคก็ได้พบกับอูจิโอที่เขาต้องไปสัมภาษณ์ ตัวอูจิโอนั้นเป็นนักผลิตแอนิเมชันแบบ stop motion แต่ก็เหมือนโชคชะตาดันเล่นตลก หลังเลิกงานทำให้เคต้องไปเจอกับอูจิโออีกครั้ง ในสภาพซกมกใส่ผ้าปิดปาก ซึ่งตัวอูจิโอก็ไม่รู้เลยว่านั่นคือเคที่เคยมาสัมภาษณ์ตัวเอง แถมก่อนหน้านั้นตอนที่ไปสัมภาษณ์ เคยังโกหกอีกว่าตัวเองชื่อโอวาริ แล้วแกล้งทำเป็นไม่รู้จักผู้ประกาศข่าวที่ชื่อคุนิเอดะเค เท่านั้นไม่พอ แถมยังมีเหตุผลที่ทำให้เคต้องมาช่วยงานอูชิโออีก และแล้วเรื่องราวความสัมพันธ์แบบมึนๆชวนฟินปนละมุนของทั้งสองคนก็ได้เริ่มต้นขึ้นสำหรับเรื่องย่อคร่าวๆก็ประมาณนี้ ใครที่กำลังรออยู่ก็ปูเสื่อรอไปพร้อมๆกับแอดได้เลยค่ะ มาช่วยกันภาวนาให้กำหนดฉายมาเร็วๆนี้ด้วยกันค่ะ ความฟินกำลังจะมาแล้ว อย่าได้พลาดที่จะดูเลยค่ะอ้อแล้วก็ขอบอกก่อนนะคะว่า เรื่องย่อแอดก็อิงดำน้ำมาอีกทีสำหรับใครที่เคยอ่านนิยายมาแล้วก็งด spoil กันด้วยนะจ๊ะ เพราะบางคนยังไม่เคยอ่าน แต่อยากฟินรอชมในอนิเมะก็มีเนาะ เอาล่ะ ก็ขอแวะมาแจ้งข่าวสารเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่อง FUJOSHIZ แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องเราได้ก่อนใครสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ